สวัสดีค่ะ สวัสดีซีเพื่อนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆอีกแล้วท่านผู้ชม จะมาปล่อยสูตรลาวพัฒนาและก็ฮานอยของงวดวัน พุธนะคะ งวดนี้เป็นพุธที่ สิบสี่ สิงหาคมนะคุณผู้ชมผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบตัวเลขของช่องแพรพารวยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยเลยค่ะเด้อเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ โอ้จะมาให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนคุณผู้ชม ปังอีกแล้วนะคะงวดที่ผ่านมากะบ่ผิดหวังน้ำชมลาวพัฒนาเขาโตนิ่นเต็มๆเลยนะคะ ไม่เบิ่งก่อนเลยน้ำชมสูตรมัดรวมนะคะ ลาวฮานอยนะคะงวดวันที่สิบสองที่ผ่านมาน้ำชมตรงกับวันจันทร์ที่สิบสองเป็นวันแม่นะคะ เขาเต็มๆเลยน้ำชมลาวพัฒนาเลขที่ออก จะไม่ให้เบิ่งก่อนเลยน้ำชมสำหรับผล ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเนาะค่ะนี่คือผลลาวพัฒนาน้ำชม งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก คือเก้าแปดเก้าสองแปดสี่นะคะเลขล่างกะมาเก้าสองถ้าเลขหกตัวมาเก้าแปดน้ำชม ปังเต็มเต็มเลยน้ำชม เลขที่จัดให้นะคะ คือเก้าสองตัวนี้น้ำชม เข้าตัวเน้นเต็มเต็มเลยนะคะ เก้าสองน้ำชม ผู้ใดได้โชคได้มาแน่เนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมา คอมเมนต์เข้ามาให้ได้ยินดีนำกันแน่เด้อค่ะเด้อ บ่ผิดหวังอีหลีนะคะเน้นให้ จัดให้น้อยๆก็มาเต็มๆนะคะสำหรับฮานอยน้ำชมงวดที่ผ่านมานะคะ น้อยที่เข้าเต็มๆนะคะคือฮานอยปกติน้ำชม ปกติเลขที่ออกนะคะ คือเจ็ดสองหาน้ำชม จัดให้ หาสองนะคะปังคือเก่านะคะปังเทิงฮานอย ปังเทิงลาวพัฒนานะคะสำหรับสูตรมัดรวมลาวฮานอยน้ำชม แล้วก็จะไม่เบิงอีกสูตรหนึ่งนะคะเป็นสูตรที่เน้น เฉพาะฮานอยน้ำชมงวดที่ผ่านมา เน้นเฉพาะฮานอยเข้าโตเน้นเต็มๆเลยนะคะ เลขที่จัดให้เน้นให้เก้าหกน้ำชมเก้าหกตัวนี้ เข้า ฮานอยพิเศษน้ำชมงวดที่ผ่านมา พิเศษเลขที่ออกคือ เก้าหกเนาะค่ะ มาตรงๆบ่ได้กลับเลยน้ำชม ปังอีหลีนะคะปังเทิงสองสูตรเลยนะคะเทิงสูตรฟันเฉพาะฮานอยแล้วก็เทิงสูตร ลาวพัฒนามัดรวมฮานอยนะคะอ้าวผู้ใดได้โชคได้หมานไปแล้วกินดีน้ำหลายๆเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมานะคะ งวดนี้ สูตรแม่ริมโขงของแพรพารวยนะคะจัดชุดเต็มให้ได้พิจารณาคือเก่าค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นงวดวันพุธที่สิบสี่นะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะสำหรับแฟนช่องเฮานะผู้ชม เป็นช่องน้อยๆแต่ตัวเลขบ่น้อยหนานะคะเขาดีเดินดีคักนะคะโดยเฉพาะห้าน้อยนี่นะคะผู้ชม เขาบ่พลาดเลยนะผู้ชมเดือนหนึ่งจะหลุดแค่มือหรือสองมือแค่นั้นเองนะคะสำหรับ สูตร รายวันน้ำชมรายวันปังอีหลีนะคะ ผู้ใดบ่เชื่อก็กลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะสำหรับสูตรรายวันน้ำชม งวดนี้ คัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณานะคะสำหรับ สูตร มัดรวมลาวพัฒนาและก็ฮานอยงวดวันพุธที่สิบสี่นะคะท่านผู้ชมมือนี้ จัดให้ เลขวิ่งเลขแลนนะคะเลข จัดชุดใส่กันได้เลยนะท่านผู้ชม วันนี้ฟันไปที่เลขศูนย์นะคะ เลขหกแล้วก็เลขสามเด้อค่ะเด้อจัดสามโตใส่กัน ได้เลยนะคะสำหรับ ผู้ใดที่มักน้ำชมเดียว ตัวที่จัดคู่ให้มือนี้นะคะ มีสี่หก สามหก เจ็ดหก แล้วก็เก้าหก นะคะ แล้วก็ มักศูนย์นะคะ คนมักศูนย์มีศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์สอง คนมักฟันเลขสามนะคะอีก สองชุดคือ สามสี่กับ สามห้า แล้วก็ อีกชุดหนึ่งคือเก้าสามนะคะคุณผู้ชม นี่คือชุดเต็มงวดวันพุธที่สิบสี่นี่นะคะ เลขสามตัวคัดให้สามชุดสามหางคือเก่าแล้วก็สำหรับ งวดนี้ มีสาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แล้วก็ สี่ ศูนย์ หกอ้าว นี่คือชุดเต็มเลยน้ำชมสูตรลาวพัฒนาแล้วก็ ฮานอยของงวดวันพุธนี้นะคะ โตเน้นหนักให้เลยมือนี้ เน้นให้ฟันให้เลยน้ำชม ศูนย์หก ศูนย์สาม สามหก สามห้า เก้าสามนะคะ หาชุดหางคือเก่าสำหรับ โตฟันโตเน้น เป็นที่น่าจับตาคือเก่าน้ำชมต่อไปจะ เป็นสูตรฮานอยนะคะ สูตรลาวมัดรวมฮานอยเล่นได้ฟันได้ตั้งแต่ฮานอยพิเศษไปจนฮอด วี ไอ พี ฟันไปจนฮอดลาวพัฒนาเลยนะคะ สูตรนี้เดินดีหลายน้ำชม แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเด้อผู้ใดมักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศนะคะ ต่อไปเป็นสูตร ฟันเฉพาะฮานอยน้ำชมงวดนี้ จัดออกมาให้ชุดเต็มคือเก่านะคะ ชุดเต็มฮานอยวันนี้เลขวิ่ง เลขวิ่งฟันไปที่ เก้ากับสี่นะคะ วันนี้เลขวิ่ง สายวิ่งสายรูด เก้ากับสี่ จัดชุดให้มือนี้มี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็มี ห้าสี่ เจ็ด สี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ แปดสี่ แล้วก็ อีกชุดหนึ่งนะคะ กันไว้คือศูนย์สองน้ำชม สำหรับ เลขฮานอยฟันเน้นๆนะคะ งวดนี้ คัดให้สิบชุดสิบหางคือเก่าน้ำชม เลขสามตัวมือนี้จัดให้ มีเจ็ด ศูนย์ สี่ แล้วก็มีแปด เก้า สี่ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะ คือ ห้า หนึ่ง สี่ค่ะ นี่คือชุดเต็มตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ สูตรทั้งสองสูตรเลยน้ำชม เป็นสูตรฮานอยชุดเต็มจัดให้ สิบชุดสิบหางนะคะ แล้วก็ตัวที่เน้นหนักน้ำชมมือนี้ ฟันไปที่เก้าสี่ ศูนย์สี่ ห้าสี่ เก้าสอง อีกชุดหนึ่งนะคะ คือเก้าศูนย์ท่านผู้ชม นี่คือชุดเต็มฮานอยงวดวันพุธที่สิบสี่ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ มักชอบมักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเทิงสูตรฟันเฉพาะฮานอยเล่นได้ตั้งแต่น้อยพิเศษไปจนฮอดน้อย วี ไอ พี ท่านผู้ชมแล้วก็ สูตร ที่เดินดีสูตรดั้งเดิมเลยนะคะคือสูตรลาวพัฒนามัดรวมฮานอยนะคะอ่างวดนี้ ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะได้เอาตัวเลขของช่องแพรพารวยเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคน จงมีโชคมีชัยโชคโชคหมานๆเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ